ไก่ผัดผงกะหรี่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ไก่ผัดผงกะหรี่เกาหลีนะคะ ค่ะก็เอาไก่ลงไปค่ะ ผัดกระเทียมไม่หอมแล้วเราก็เอาไก่ลงมาผัดค่ะทุกคนค่ะ ผัดให้เนื้อไก่ให้ หอม แล้วเราจะเติมในส่วนของ พริกไทยป่นลงไปค่ะ ไทยป่นนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็เติมด้วย ผงกะหรี่เรานะคะ หรือว่าคาเร คาโร ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันค่ะ ค่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะผัดเขาให้เครื่องแกงกับไก่เขา เข้ากันดีแล้วเราจะเติมน้ำนะคะ เครื่องแกงหอมแล้วค่ะ เราจะเติมในส่วนของน้ำค่ะทุกคนคะ น้ำให้ท่วมเนื้อไก่นะคะ ประมาณนี้ค่ะเราจะทำการปิดฝาค่ะ ไก่ของเราเริ่มสุกแล้วค่ะเราจะเติมด้วยแครอทลงไปนะคะ ใส่แครอทค่ะ แล้วก็ นี่จะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะทุกคนค่ะ หอมหัวใหญ่ ถ้ามีมันฝรั่งนะคะใส่มันฝรั่งลงไปด้วยค่ะ แต่เผอิญว่ามันฝรั่งของเราไม่ได้ซื้อมานะคะ หอมหัวใหญ่แครอทนะคะ แล้วก็ เอาเขาไปต้มอีกค่ะทุกคนคะ จะได้หอมๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนคะเราจะโรยด้วยต้นหอมค่ะ วันนี้ไก่ผัดผงกะหรี่ค่ะ หรือว่า คาเรทั่งนะคะทุกคนค่ะ หอมมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ แครอทก็หวานอร่อยดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะในการรับชมขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ